สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมเอกราชบุญอาจอีกเช่นเคยครับ สำหรับในมื้อนี้มาฟังการฝึกซ้อมบทสู่ขวัญให้กับคณะทอดผ้าป่าสามัคคี เนื้อหาสาระ บททำนองสิเป็นจังใดขอเชิญรับชมรับฟังครับ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เสียสีมือนี้แม่นมือดีมือเส้นที่อามูลได้โชคตกนี้ หากแม่นตกไม่จันคันใบนี้แม่นคันไม่แก้วพ่อแม่เท่าแก่ปุ่นแม่นแล้วจึงได้แต่งผ้าขวัญอยู่สนลอนสายลาย มีทั้งฝ่ายผู้แขนแสนวิจิตรเนรมิตมาแต่เมืองฟ้า องค์เทวาเอามาสู่ให้เจ้าหมู่ศรัทธาที่ได้มาทอดผ้าป่าในวันนี้ เป็นผู้มี บุญอยู่ได้มาสู่กันบักใหญ่จึงได้พากันโฮมใจ พร้อมปัจจัยมากล้นทุกคนล้วนได้มวลยิน ใจทวินมาแล้วเสียงแซวแซวมาสมทบมีแต่ผู้จบจบ มีแต่ผู้ โกโกงามแท้แม่นสู่คน มีแนวดลใจท่านมาทำทานเด้อบุญใหญ่ศรัทธา ไทยเจ้าพี่น้องมองแล้วก็ซื่นใจ ทางเจ้าภาพบ้านเมืองแก่ และวัดเมืองแก่นี้ก็ได้ดีใจใหญ่เหลือหลายทั้งผู้หญิงผู้ชายทุกนางนายกะมาแล้ว แนวได้ดี หามาตอนเพื่อตอบแทนพ่อและแม่ทางยาครูกะบ่แพ้หาแนวตอนขอบคุณ บุญต่อบุญในครั้งนี้ให้ได้เป็นเศรษฐีเด้อคุณพ่อความโชคมานอย่ารีรอ ขอให้มาสู่เจ้าสถานีแม่นสู่คน ขอกุศล ที่ได้สร้างจงมาเป็นหนทางพ่อให้เจ้าได้เที่ยวใจอันว่าของเสนียดจันไร ให้ห่างไกลแล้วบัดนี้ทั้งความหายาให้มี ให้เจ้าสุขีล้นเกิดเป็นคนให้พร้อมพรังให้เจ้ามีพลังทั้งสติปัญญา กะมากล้นทุกคนแต่ดอกทานเอ่ย ฟังแล้วยิ้มเปยเปย ยิ้มเปยเปยกับกุศลผลอยู่ทรงให้ดำรงสืบสร้างทางทำแท่บ่ละวาง ให้ได้มีทางความวิมานทองเคยท่องเที่ยวเป็นทางเที่ยวสู่ฟ้าวิมานกวงได้สุมเย็น ขอเรือเข็นยามาไกลให้มีชัยมีโชคอันทุกโศกโรคร้ายให้พันภัยภัยไป เสียไปเหนือหรือใต้ ไปทางใดก็ให้ง่ายให้สบายผ่านพ้น คนใดแม่นยกยอ ขออานิสงส์ทอดผ้าป่าในครั้งนี้ ให้เป็นผู้มีความมั่งคั่งทั้งความว่างก็ให้ได้ งานนั้นแม่นดังใจ ให้พองใส สาแล้วแนวจิตใจให้งามงดให้สดใสอยู่บ่แพ้ และแล้วก็อิ่มบุญ ให้ได้หนุน คุณคำจิตใจเบาเป็นสมาธิคิดดำริถูกต้องตามของเขาเข้าสู่ธรรม ธรรมเป็นอริยสัจไปข้างหน้าบุญพลาได้อยู่ทรงคงติดตามแห่งเจ้าพัดยามเข้าสู่สวรรค์ บุญแบ่งปันในครั้งนี้ มีสีสันอยู่บ่วันให้เจ้ามีผิวพรรณ มีรูปงามของแท้และแล้วกาสืนสม คนนิยมสาแล้วทำแนวใดก็ให้ง่ายมีเจ้านายแวดล้อมถนอมเจ้าอยู่สู่ยาม มีคนถามคนยองสรรเสริญอยู่เป็นนิดมีทั้งมิตรพวกพ้องสนองเจ้าอยู่บ่ไหว คันเป็นนายก็ขอให้ไปถึงพุนปลัดกระทรวงทบวงใหญ่ขอให้รู้ลาภได้สมเจ้าปรารถนา หรือสิทำการค้าสิทำนาหรือทำไร ก็ขอให้เจ้านี่ได้กำไรหล่นลื่นทวี เป็นเศรษฐีรวยล้นขอทุกคนสมใจว่าด้วยศรัทธาทอดผ้าป่าในครั้งนี้ความดีเจ้าให้จืดจำ สิอุปถัมภ์ไปหน้าทุกเวลาพาเจ้าเสื่อนให้เจ้ายิ้มระเรื่นทุกคืนแท้เด้อแม่เด้อ พรามสิเยอเอาขวัญเจ้าทุกคนมายาสาอยู่เข้ามาสู่หมู่เจ้าทุกคนแท้แม่นสู่เคียง เจ้าอย่ามิดอิง ติง ยามขวัญมาให้เจ้าตื่นให้เจ้าซื่นพ่อบ่อย่ารอสาอยู่นาน ว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้ามารถตู้หรือรถทัวร์คันบักใหญ่ติดไฟแดงอยู่หันพลันฝ่าวให้เท้ามา ขวัญเจ้านั่งเมื่อยลาลงมาพักผ่อนตอนได้ไปเข้าปั๊มน้ำเซเว่นได้ใจของ มาสาเดอพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลายไอเจ้ามาเร็วไวสู่ขีงเข้าในเนื้อ ยามกลับเมื่อถึงบ้านให้สำราญอยู่บ่อสร้างให้มีทางรารื่นยามขึ้นบ้านแม่นเต่าเมื่อ ว่ามาเยอะมาเยอะมาเยอะมา เยอะ ขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้าไป เก็บต้นผ้าป่าทางใดขอซองปัจจัยทั้งมวลได้ด่วนมาหาแล้วเสียงสมแซวนำกดโมทนาอยู่บ่อสร้างมาตามทางเด้อมือนี้วันนี้ให้เต่ามา ว่ามาอยู่ วันเอ๋ย วันแข้งให้เจ้ามาอยู่แข้งลีลาควันขาให้เจ้ามาอยู่ขาลีลายวันแขนขวาแขนซ้ายก็ให้มาเต่ามาโหมทั้งควันนมและควันข้างควันเอวบางกบเกี่ยว ควันทองน้อยและเหานมควันผมดำดูอาจควันปากตาเจรจาตั้งควันตาและควันคิ้วควันนิ้วและควันแขนควันขาแบนลางไหลละไม่นั่นแม่นควันหัวก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ว่ามาอยู่ วันเอ๋ย วันเจ้าไปอยู่กำหนแห่งทางใด วันเจ้าไปทำบุญอยู่เมืองใดนอ วันเจ้าไปพบพ่อของดีอยู่ใส่แหน่ วันเจ้าไปเที่ยวแก่ขอเข็นหายอยู่ว่างได้ ให้เจ้ามา สาเดอมาสาเดอเรียบด่วนเชิญเอาวันบูเจ้า เข้านี้ให้เต่ามา ว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย วันเจ้าไป ปลูกผู้เป็นหากก็ให้มาสามือนี้วันนี้วันเจ้าไปปลูกหมากเป็นใบ ก็ให้มาสามือนี้วันนี้ วันเจ้าไป ปลูกหัว สิ่งไข่เขียวอ่อนก็ให้มาสามือนี้วันนี้ มานำทั้งคนทองมานำปองคนเที่ยวมากินข้าวต้มแหลกของหวานมากินน้ำตาลและน้ำอ้อยหมอเท่าเอิญจอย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 ละจอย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  หมอเท่าเอิญจอยจอยให้ขวัญเจ้าเป็นเต่ามา ว่ามาเยอะ ยขวัญเอ๋ย คันแม่นขวัญมาแล้ว พร่ำที่เล่าแถมพรตันเอาตอนคาถาแม่นดีเหลือล้น ขอทุกคนทุกท่านรับเอารีบด่วน ขอเชิญชวนพี่น้องของท่านได้รับเอาเด้อ สิทธิการิยันตันทาคโต สิทธิลาโภนิรันตรัง สิทธิเตโชชัยโยเนจัง ขอให้เจ้านี้ได้มีทรัพย์เนืองนอง เงินไหลกองทองไหลมาแม่นสุวรรณบ่มีเว้น อันแม่นเคราะห์เข็ญให้ ให้มีชัยเหนือทุกหมู่ ให้ได้อยู่แซมซอยเย็นจอยอยู่สุวรรณ อันว่าโชคลาภนั้นให้ไหลหลั่งมาโฮมสมหัวใจทุกคนปรารถนาเอาเด้อ อย่าได้เผลอไผลแล้ว มีสติอยู่ทุกเมื่อ ให้มีล้นมีเหลือได้กินทานอยู่ซุมื้อ อย่ามีพร่องขาดเขิน คนสรรเสริญย่อยยองย่อยยองย่อยยอง สมควรเด้อทาน พระนิพพานเป็นที่ตั้งสาแล้วคู่สู่คนเด้อ ชัยตุภวัง ชัยมังคลัง สุขังพลัง ก็ข้าเธอ สาธุ ครับ นี่แหละ บทสู่ขวัญให้กับคณะผู้มาทอดผ้าป่าสามัคคีนะ อยู่วัดใดก็ดีนะครับ ก็เอาบทนี้ไปสู่ขวัญให้กับคณะเจ้าภาพที่มาทอดผ้าป่าได้นะครับ สนจิตสนใจอยากจะได้บทสูตรขวัญก็บ่ยาก โทรเข้ามาเด้อ 0918325641 เบอร์โทรของกระผมเอกราชบุญอาจนี่ละนะครับ โทรกันมาคุยกันได้ครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ